ทำไมคุณควรหยุดกินสัตว์ เมื่อสัตว์เลื้อยคลานมาถึงโลก พวกมันเริ่มมีอิทธิพลทางจิตต่อมนุษยชาติ ผ่านการปลูกฝัง พวกเขาวางโปรแกรมแทรกแซงในแมทริกซ์ของมิติที่สามเพื่อโน้มน้าวมนุษย์ แทนที่จะไปหาอาหารในต้นไม้หรือในพืช พวกเขาไปฆ่าสัตว์ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ทางพลังงานของแผ่นดิน และนอกจากนี้พวกเขายังกินพวกมัน ด้วยการจัดการนี้ พวกเขาทำให้ดาวเคราะห์โลกลดการสั่นสะเทือน สูญเสียความถี่ และเข้าไปในความหนาแน่นทางกายภาพมากเกินไป สิ่งนี้เรียกว่าการล่มสลายของโลก และมนุษย์บนพื้นผิว ดำเนินการตั้งแต่นั้นมาด้วยความเจ็บปวด ความกลัว และสัญชาตญาณอันยิ่งใหญ่ สำหรับเนื้อสัตว์ที่เขากินนั้น ถูกฆ่าอย่างทารุณและไม่จำเป็น ถึงเวลาแล้วที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ปลูกฝังชั่วร้ายในมนุษย์ เนื้อสัตว์ที่ถูกบริโภค เมื่อผ่านกระบวนการเน่าเปื่อยได้เริ่มขึ้นแล้ว จึงเข้าสู่ระบบย่อยอาหาร และก่อนที่จะถูกกำจัดออกไป มันจะเพิ่มระดับอีเทอร์ในร่างกายของร่างกาย และทำให้สมองเปิดรับน้อยลง ทำให้สมองทางกายภาพหลายล้านตัวไม่เหมาะสำหรับการคิดขั้นสูง คุณควรหยุดบริโภคโปรตีนจากสัตว์ เพราะเป็นอาหารจากเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว ซึ่งมันมีแหล่งพลังงานเป็นศูนย์ เราจะเริ่มด้วยการปล่อยให้เนื้อสัตว์ไปอย่างช้าๆ เราจะไปกินปลากันสักพัก เพื่อมาทดแทนโปรตีนจากพืช มนุษย์ไม่ควรตกอยู่ในสิ่งนั้น เพราะเรามีผลไม้และพืชมากมายที่ธรรมชาติจัดหามาให้ อาหารที่ช่วยเราได้มากที่สุดคือผัก ผลไม้ พืชตระกูลถั่ว